โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับกับซีรีส์หนึ่งร้อยวันนะครับ เริ่มมาเราก็มาเก็บผลผลิต แล้วก็ได้ข้อความจากคุณอแมนด้านะครับ เกี่ยวกับห้องสมุดของเขานะครับ ที่เราไปรบกวนเขาไว้นะครับ แล้วเราก็ลงเหมืองนิดหน่อยนะฮะ เพื่อเราจะได้เอามาสร้างเป็นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วันถัดมาผมก็ได้มาเก็บพวกพืชผักนะครับ แล้วก็เอาไปขายนะครับ จะได้มีต้นทุนในการซื้อผักต่อนะครับ แล้วก็ได้ iron bar ด้วยนะครับจากคุณโรซ่านะครับ แล้วก็มาซื้ออาหารซื้อสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะครับ เราจะได้มีสมาชิกสัตว์ในฟาร์มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็นไก่ตัวที่สองนั่นเอง แล้วก็ลงเหมืองเพิ่มนะครับ ช่วงนี้ผมจะยุ่งอยู่กับการลงเหมืองแบบสุดขั้วเลยนะครับ เพราะว่าจะต้องเอามาสร้างอุปกรณ์ใหม่นะครับ แล้วก็ทำภารกิจของคุณคิตตี้นะครับ คือให้ไปรดน้ำดอกไม้ที่หน้าบ้านของเขานะครับ ใช้ท่อนไม้เนี่ยในการจีบสาวนะครับ เพราะว่าต้นนี้มันเก่าแล้วเราอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมเอ่อกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ ส่งท้ายเดือนนะครับ เออ เป็นกิจกรรมที่ต้องมาสังสรรค์กันนะครับ อืม มีของที่ระลึกด้วยนะ แล้วก็จะมีเอ่อจากเผ่าต่างๆนะครับ มาร่วมกิจกรรมด้วยโอ้ยมีทั้งปีศาจ มีทั้งเอลฟ์ครับ เจ๋งมากนะครับ พองานจบแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ได้เจ้าตัวของที่ระลึกมาด้วยนะครับ เป็นเหมือนโคมไฟไก่น้อยนะครับ เราเราก็ซื้อที่เก็บของในโรงสัตว์แบบอัตโนมัติครับ แล้วก็เราก็มาถึงฤดูซัมเมอร์แล้วนะฮะ เออ ฤดูร้อนนั่นเอง แล้วก็จะมีปรากฏการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นผมก็ได้ซื้อเอ่อเมล็ดพันธุ์นะฮะสำหรับซีซั่นใหม่เนาะ เออ แล้วก็เราต้องใช้ไอ้นี่จำเพาะด้วยนะครับ หุ่นไลกาจำเพาะของแต่ละเดือนด้วยนะ เออ แล้วเมืองลับแลข้างบนเนี่ยมันปลดล็อกแล้วครับ ผมมาเจอที่เอ่อสถานที่ที่วิศวกรเขาทำงานนะครับ เป็นเขตหินเนาะ เออ หินทราย ซึ่งเจ้าหินนี่นะครับ แบบมันมีความแข็งที่แบบสุดยอดเลยนะครับ แทบจะเท่ากับหินใหญ่ที่บ้านเลยนะนะครับ แล้วก็เจอสแน็คคูนที่ขวางอยู่นะครับ แล้วก็ทำภารกิจด้วยนะฮะ เออ เป็นภารกิจให้หา diamond นะฮะ ซึ่งมันซื้อได้นั่นเอง เออ หา diamond เรามาแลกนะครับ คราวนี้ก็รดน้ำนะครับ แล้วก็ไปที่เหมืองเพื่อเคลียร์เจ้าสแน็คคูนนะครับ แล้วก็รับภารกิจจากคุณโซลอนที่ให้เราไปเอาถ่านมาให้เขานะครับ แล้วก็ลงเหมืองนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บของป่านะครับ ตกปลานิดหน่อยนะครับ วันนี้แล้วก็เออขายของนิดหน่อย ค่อยเข้านอนนะฮะ มาถึงในวันที่ห้าแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำภารกิจแทบจะทั้งวันนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ วันที่ข้ามแบบเยอะๆก็คือผมลงเหมืองนะครับ ใช่ มันมีแค่นั้นจริงๆนะครับ หนึ่งวันก็คือลงเหมือง อ่า ผมก็ได้อัปเกรด skill นะครับ เป็นการที่ร่ายขวานออกมาตัดต้นไม้ให้เรานะครับ เป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะ ผมจะเคลียร์เหมืองเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมันลงเยอะมากเลยครับ ทุกทุกคนลงทุกวันนะลงทุกวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะฮะ แล้วก็มาถึงวันที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนรู้ skill การร่ายเวทเมฆฝนนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ในการช่วยเรารดน้ำนะครับ แล้วก็วันที่ สิบสี่ ของเดือนนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมการเล่นดนตรีนะครับ หรือการแสดงดนตรีสดนั่นเองนะครับ แล้วก็มารับภารกิจจากคุณแคทเธอรีนนะครับ โดยแกให้เราปลูกแครอทให้นะครับ ยี่สิบ สิบห้า นะ ยี่สิบห้า หัว ซื้อเมล็ดพันธุ์สำหรับการปลูกพืชครั้งใหม่นะครับ แล้วก็เอาอาหารมาให้เจ้าสแน็คคูนปีศาจ แล้วเราก็ขึ้นไปเจอวงเวทนะครับที่กั้นระหว่างเมืองลับแลนะครับ เราก็ได้คุยกับคุณมังกรนะครับ คุณมังกรเขาก็บอกว่าคนที่จะแนะนำเราได้คือคุณคลาสนั่นเองนะฮะ เราก็รับภารกิจแล้วเราก็ได้รับรางวัลจากคุณมังกรแห่งแสงมาด้วยนะครับ แล้วเราก็เก็บของนิดหน่อยแล้วก็เข้านอนนะครับ อ่า ในวันที่ สามสิบหก นะครับ เราก็มาซื้อของที่ General Store ด้วยนะครับ ของที่เซลล์ด้วยนะ แล้วก็มาซื้อที่ฟาร์มด้วยนะครับ แล้วผมก็ไปสอบถามกับคุณคลาสนะครับ แต่ว่าเขาไม่เต็มใจจะให้ข้อมูลกับเรานะครับ แล้วเราก็มาทำฟาร์มต่อนะครับ ขายของนิดหน่อยแล้วก็เข้านอนนะครับ จากนั้นผมก็ได้ไปปรึกษาคุณลูเซียเรื่องของคุณคลาสนะครับ เขาก็แนะนำคนให้นะครับ ให้เราไปปรึกษาคุณจันดูนะครับ เผื่อเขาช่วยอะไรเราได้นะ โอเคครับ คุณจันเขาก็แนะนำให้เราไปหาคุณเลียมนะครับ เพื่อที่จะเอาของกินไปให้คุณคลาสนะครับ แล้วผมก็ได้ไปปรึกษากับคุณเลียมนะครับ คุณเลียมเขาบอกว่าคุณคลาสเนี่ยไม่ได้สั่งอะไรเป็นพิเศษนะครับ เขาชอบขนมปังมะเขือเทศนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขามีข้อแม้อย่างหนึ่งคือให้เราไปช่วยเขารดน้ำมะเขือเทศให้เขาหน่อยนะครับ แล้วคุณเลียมเขาก็ให้มะเขือเทศเรามาทำเป็นน้ำมะเขือเทศแล้วเอาไปให้เขาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ได้รับภารกิจให้เราไป test ปุ๋ยนะครับจากคุณแคทเธอรีนนะครับ แล้วก็เอาส้มไปให้คุณยายเอ็ดนานะครับ ให้ส้มหนึ่งลูกนะครับ แต่ว่าเราขโมยของกลับบ้านตั้งเยอะเลยนะฮะ <laughs> ที่จริงเราอาจจะไม่ได้เป็น farmer ครับ เราอาจจะเป็นโจรมากกว่านะ <laughs> หลังจากเข้านอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้มาซื้อปลอกคอสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ จากนั้นเราก็มาเที่ยวที่ป่านะครับ ก็เจอกับคุณลุงแท็กซี่นะครับ ที่ล้อเกวียนของเขาหายนะครับ ให้เราไปตามหาให้หน่อยนะครับ ผมก็ได้ออกไปตามหาให้ลุงเขานะครับ คุณจันเขาก็ใช้เราไปเอาคุกกี้จากคุณคาร่านะครับ ใช้เรายังกับ Grab Food เลยทีเดียวนะครับ คุณจันเนี่ย หลังจากนั้นผมก็ได้กลับไปดูแลสวนต่อนะครับ แล้วก็ไปทำภารกิจต่อนะ เขาก็ให้เราไปปลูกดอกไม้นะครับ ทั้งเมือง แล้วก็หัวใจนักส่งของแบบเรานะครับ ก็เอาขนมปังไปให้คุณคลาสนะครับ จนเขาใจอ่อนนะครับ เขาบอกให้เราไปรอที่หลังบ้านของเขานะครับ จะโดนตอกไหมนี่ และแล้วเขาก็แนะนำภูมิหลังของเขานะครับ เขามาจากเมืองแห่ง monster นั่นเองนะฮะ แล้วเขาก็แนะนำว่าวิธีจะผ่านไปได้เนี่ยต้องใช้แม่มดนะครับ แล้วเราก็ได้ไปบอกเรื่องราวกับคุณแคทเธอรีนนะครับ คุณแคทเธอรีนเขาก็จะช่วยเราแหละนะ แต่ว่าเขาก็ขอเวลาหน่อยนะครับ ด้วยหัวใจของนักส่งของในเมืองนี้นะครับ เราก็ได้ออเดอร์จากคุณหมออีกแล้วนะครับ ให้ซื้อยาให้เขานะครับ แล้วก็ไปส่งด้วยความยินดี รับรางวัลจากการปลูกดอกไม้ทั่วเมือง ซื้อของนิดหน่อย ทำฟาร์มเพิ่ม เคลียร์บ้าน แล้วก็ลงเหมืองตุย กลับมาเคลียร์สวนมาเก็บผลผลิตนิดหน่อย แล้วก็มีข้อความเข้ามานะครับ ว่าจะมีกิจกรรมการจัดแสดง แล้วก็มีข่าวดีจากคุณแคทเธอรีนนะครับ คือเขาสามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับ แต่ว่าเขาต้องการ Moonlight Water ด้วยนะครับ จากหลังบ้านของคุณคลาสนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ปลดผนึกให้เรานะครับ เขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะครับ สามารถปลดผนึกเมืองได้นะครับ เราก็เดินป่าดงหมอกไปนะครับ แล้วเราก็ไปเจอกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสือมั้ง เขาจะนำเราไปส่งที่เมือง monster นะครับ แต่ว่าระหว่างทางนั้นก็เจออุปสรรคนะครับ คือเราเจอกับเจอกับนาคีนะครับ เออ เราต้องปราบนาคีก่อนนะ จากนั้นผมก็กลับมาที่บ้านนะครับ นอนแทบไม่ทันนะ บอกเกือบไปโผล่ที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็เอาแครอทไปให้คุณแคทเธอรีนนะครับ ถ้าจะจีบสงสัยต้องใช้แครอทแล้วแหละ แล้วผมก็มาทำแอปเปิลแยมนะครับ แล้วก็ขายแครอทนิดหน่อย แล้วก็เริ่มเทศกาลนะครับ เป็นเทศกาลการแสดงดนตรีนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะมีวงดนตรีต่างๆมาแสดงรวมถึงคุณคลาสด้วยนะครับ เป็นงานที่สนุกมากๆเลยนะครับ จากนั้นก็กลับมานอนนะครับ เริ่มต้นวันใหม่เนี่ยก็เจอกับคราเคนยักษ์ครับ คราเคนที่ใช้หนวดหมึกเป็นอาวุธนั่นเองนะครับ เขาจะพ่นหมึกทุกวันเลยนะครับ มาที่สวนของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปขุด sandstone นะครับทั้งวันเลย แล้วก็กลับเข้านอนนะครับ วันต่อมาเนี่ยเจ้าปลาหมึกก็ทำพิษแล้วครับ ผมก็ต้องจัดการกับเจ้าปลาหมึกแล้ว โดยการตกปลานะครับ เป็นปลาระเบิดนั่นเองนะครับ ใช้ในการยิงเจ้าหมึกนั่นเองนะครับ ขายของนิดหน่อยนะครับ แล้วค่อยเข้านอนนะ วันถัดมาเนี่ยผมก็ไปซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่พอนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ แล้วเราก็เอาระเบิดปลาระเบิดนะครับไปให้คุณปีเตอร์นะครับในการจัดการเจ้าปลาหมึกยักษ์นั่นเองนะครับ ปลาหมึกยักษ์ก็ล่าถอยไปนะครับ แล้วเราก็ได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับ เป็นที่ระลึกของเขานั่นเอง แล้วก็คราฟปุ๋ยนิดหน่อยแล้วเขานอนนะครับ วันต่อมาเนี่ยผมก็ได้ลงเหมืองครับ แล้วก็คราฟแร่ทั้งวันเลยครับ บอกเลยว่าลงเหมืองเป็นงานที่หนักนะครับ แต่ว่ามันก็จำเป็นนะครับ ใช้เป็นสำหรับการคราฟอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับ บอกเลยว่าลงยาวๆครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีจดหมายเข้ามานะครับ เป็นจดหมายของคุณเบอร์นาร์ดนั่นเอง เกี่ยวกับงานสังสรรค์วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันสิ้นเดือนนั่นเองนะครับ ผมก็มาขุดหิน sandstone นิดนึงนะครับผม เอาไว้ปราบเจ้าแม่นาคีนั่นเองนะครับ แล้วก็เอา metal bar ไปให้คุณโซลอนนะครับ ผมก็ลงเหมืองเช่นเคยนะครับ เป็นการให้ที่คุ้มค่าจริงๆ ให้แล้วได้ได้ skill up ครับ จากนั้นก็มาเคลียร์เจ้าสแน็คคูนพักร้อนนะครับ ไปเคลียร์เจ้างูผี เอ้ยไม่ใช่นาคีนะครับ เออ นาคี นาคี เพื่อที่เราจะได้ผ่านทางไปได้นะครับ แล้วเราก็จัดการยิงนะครับ หิน sandstone เข้าหัวเลย headshot ครับ จังหวะนี้ แล้วเราก็สามารถเดินทางเข้าเมืองได้แล้ว แต่ว่าได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ โดยการเตะคนนอกออกนะครับ ซึ่งเรานั่นเองคนนอก เราก็เลยไปทางท่อระบายน้ำนะครับ ก็ได้เจอกับคุณโดโนวานนะครับผมเขาเป็นคนดีนะครับ เขาช่วยเรามาอยู่ที่นี่นะครับ แถมเรายังได้ที่พักพร้อมกับฟาร์มอีกนะครับ ในเมืองนี้นะ เออ ถือว่าเจ๋งนะครับ จากนั้นผมก็กลับมาดูแลสวนต่อนะครับ ยัง คิดว่าเราน่าจะยังไม่สามารถทำอะไรที่นั่นได้เยอะนะครับ ผมก็กลับมาครับอุปกรณ์แล้วก็หาแร่เพิ่มนะครับ ได้ Golden Boot มาด้วยนะ จากการดักปลานะครับ แล้วก็ไปหาเอ่อถุงสมบัติของคุณของอาเจ๊อะนะเออเสร็จแล้วเราก็ไปส่งให้อาเจ๊เขานะครับอาเจ๊เขาก็บอกว่าให้ไปดูที่ห้องสมุดดูนะแล้วเราก็เปิดดูในสมุดนะครับเขาก็ให้เราไปถามคุณเอ็ดวินนะครับอาจจะรู้เกี่ยวกับข้อความพวกนี้แล้วเขาก็ให้ต้นองุ่นมานะครับที่ใช้เวลาโตแค่หนึ่งวันนะครับแอบจีบสาวนิดหน่อยแล้วค่อยเข้านอนนะครับในวันต่อมาเนี่ยปรากฏว่าต้นองุ่นเนี่ยตายหมดเลยนะครับแถมยังประกาศว่ามีองุ่นนี้ขายใน Farmer Store อีกนะครับเราลองไปอธิบายเรื่องนี้กับคุณเอ็ดวินนะครับคุณเอ็ดวินเขาก็ให้เราไปถามคุณลูเซียนะครับคุณลูเซียเขาก็ช่วยสอนเราอย่างดีเลยนะครับสมกับเป็นแม่ในอนาคตเอ้ยไม่ใช่แล้วเราไปอธิบายกับคุณเอ็ดวินนะครับว่าเราทำได้แล้วนะครับเขาก็ให้เราเอาไปปลูกอีกนะครับโอ้โหแล้วก็เริ่มกิจกรรมที่ดีที่สุดนะครับคือการกินฟรีนะฮะโอ้โหแบบนี้พลาดไม่ได้ครับบอกเลยว่าผมยัดแบบไม่ยั้งเลยฮะยัดเข้าปากแบบกระหน่ำรัวๆรัวๆเร็วๆนะฮะรับรองว่าไม่ได้แดกครับโอ้โหหมายถึงเขาไม่ชนะเราหรอกนะครับเราได้ที่หนึ่งไปนะครับได้หัวฮอทดอกมาด้วยสุดยอดไปเลยแล้วก็เข้านอนนะครับด้วยความอิ่มแปร่พรุ่งนี้เช้ามาก็มีจดหมายเข้านะครับจากคุณลูเซียนั่นเองเขาให้เมล็ดพันธุ์มานะครับแล้วเราก็ไปซื้อเอ่อเมล็ดพันธุ์ที่ General Store นะครับแล้วก็ลงเหมืองต่อเช่นเคยนะครับแวะไปส่งของกับคุณเอ็ดวินนิดนึงนะครับแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ให้คุณลูเซียฟังแล้วก็ลงเหมืองนะครับหลังจากนั้นก็มาสร้างกาแฟเพิ่มนะครับแล้วก็เอาของหรือว่าแร่เนี่ยแหละไปใส่ให้เจ้าตัวนิ่มนะครับให้เขาหลีกทางให้เรานะครับแล้วก็หาแร่เพิ่มเติมอีกเยอะเลยล่ะครับอืมแล้วก็ในที่สุดเราก็ได้ผ้าไหมมาแล้วครับเราก็เอาไปให้คุณเบอร์นาร์ดเลยนะครับแล้วก็เรามาที่กิลนะครับเขาได้ให้อุปกรณ์อะไรเรามาเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ไปปราบ King Slime ครับแล้วในที่สุดเราก็ชนะสักทีนะครับในรอบนี้นะข้างหลังของ King Slime น่าจะเป็น dungeon นะครับเท่าที่ผมคิดว่านะในวันต่อมาเนี่ยผมก็ได้ craft อาวุธ Sun Knife เป็นชิ้นแรกนะครับคือ pickaxe นั่นเองนะครับเราจะได้ทำการขุดได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ซื้อต้นแอปเปิลมาปลูกที่สวนนะครับจะได้ทำปุ๋ยเพิ่มขึ้นเนาะเออแล้วเราก็ได้มาป่าเอลฟ์นะครับเราก็ได้ทำการคืนชีพให้กาดของเขานะฮะหรือว่าปลุกนั่นแหละเออโดยใช้ mana ของเรานะครับเมืองนี้จะใช้ mana เป็นส่วนหลักนะครับแล้วก็ใช้ soul เนี่ยเป็นค่าเงินของเมืองนี้นะครับแถมเรายังได้ฟาร์มใหม่นะครับแล้วก็ที่พักใหม่ที่เมืองนี้ด้วยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเราก็ได้ปลุกกิฟฟินด้วยการให้เบอร์รี่นะครับแล้วก็เราก็ได้รางวัลมาด้วยกันรางวัลการปลุกกิฟฟินนะครับแล้วผมก็มาเจอความลับของเมืองนี้นะฮะเพราะว่าเขามีสัตว์ขี่ครับทุกคนโอ้โหผมตาลุกเป็นวาวเลยฮะจังหวะนี้จากนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจกลับมาที่บ้านนะครับเพื่อเตรียมตัวการออกเดินทางครั้งใหญ่นะครับเพราะว่าผมอยากได้สัตว์ขี่มากครับแล้วผมคิดว่าเราน่าจะต้องย้ายเมืองบ้างแล้วนะครับเออผมก็เลยเตรียมตัวนะครับเตรียมเลี้ยงสัตว์แล้วก็ มาดูแลสวนที่เมืองเอลฟ์นะครับแล้วก็มาแอบทำภารกิจไปพลางๆนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาทำสวนที่บ้านนะครับแล้วก็ทำถังหมักเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะเนาะเราจะต้องไม่ได้เป็นห่วงนะครับแล้วก็ปลูกข้าวด้วยนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็แอบมาหาโซบ้างนะครับเออกลับไปบ้านบ้างสลับกันอย่างนี้แหละครับอยู่พักนึงนะรับภารกิจบ้างนะครับอ่าแล้วเราก็มีโอกาสได้เดินทางไปหาเวอร์ดากอนครับเขาก็ได้แนะนำตัวแล้วก็อธิบายสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเมืองนี้ด้วยนะครับจากนั้นผมก็มารับ quest ต่อนะครับเพื่อจะหาโซให้เพิ่มขึ้นเยอะๆนะเออหาของหายบ้างหาสิ่งของที่ต้องการบ้างนะครับแล้วก็พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านบ้างอะไรพวกนี้แหละครับเออผมก็กลับมาทำสวนบ้างนะครับมีหลายอย่างเลยครับที่ทำที่นี่นะจากนั้นผมก็กลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็เอาผลผลิตเราเนี่ยไปสร้างสมูทตี้นะครับมาดูแลสัตว์เพิ่มขยายสวนเพิ่มนะครับเราก็จะได้มีสัตว์ในฟาร์มของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับวันต่อมาเราก็ได้เก็บเกี่ยวฟางเพื่อเอามาทำอาหารสัตว์แล้วนะครับแล้วก็ผมก็ซื้อเอ่อเมล็ดข้าวเพิ่มนะครับเพื่อเอามาทำอาหารสัตว์ต่อเนาะแล้วก็แล้วก็ซื้อสมาชิกในฟาร์มเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลงเหมืองวนแบบเนี้ยหลายวันอยู่นะครับแล้วเราก็ตั้งใจจะ craft ให้ครบเซตนะครับของซันไนท์เนาะเลยต้องลงเหมืองบ่อยหน่อยนะครับก็จะแอบมาเก็บเอ่อโซเป็นระยะระยะนะครับแล้วเราก็มาถึงในชั้นสุดท้ายนะครับเป็นชั้นที่มีเจ้าตัวเม่นนะครับแต่ว่าหลังของเขาจะเป็นแร่นะฮะเออผมก็พยายามสู้แล้วนะครับแต่ว่าไม่รอดครับเดี้ยงครับบอกเลยโคตรแรงนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาขายของชุดใหญ่นะครับเออขายที่เรามีนะเราก็จะได้ซื้อสมาชิกเพิ่มแบบเยอะๆเลยนะครับและผมก็เริ่มมาปลูกผักที่สวนที่เอลฟ์เยอะขึ้นนะครับเคลียร์สวนด้วยนะครับเราจะได้แบบขยายฟาร์มเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเราจะได้ผลิตผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับวันต่อมาเนี่ยผมก็ได้มาซื้อโรงเลี้ยงสัตว์เพิ่มนะครับแล้วก็ได้รับภารกิจจากนักรบนั่นเองนะฮะนะให้เราไปกำจัด monster นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาสร้างอะไรเพิ่มที่บ้านนะครับแล้วก็ขายของเพิ่มด้วยนะครับแล้วก็ซื้อของที่เอาไว้ใช้ในฟาร์มด้วยนะครับลงเหมืองแล้วก็ตัวแตกครับจากบอสเออแล้วก็มาหาโซเพิ่มด้วยนะครับก็แอบมาหาโซเป็นระยะระยะนะแล้วก็ไม่ได้ทิ้งที่บ้านด้วยนะครับเราก็กลับมาหาแร่อยู่ตลอดนะครับวนกันไปแบบนี้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องการโซเหมือนกันแล้วที่บ้านเราก็ยังต้องบริหารด้วยนะครับแล้วก็แอบทำภารกิจไปพลางๆนะครับในที่สุดเราก็ได้สัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นสัตว์ขี่แล้วนะครับจากนั้นผมก็กลับมาหาแร่อย่างเต็มสูบนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีชุดเกราะหรืออุปกรณ์อะไรให้พร้อมสำหรับการเดินทางไปเมืองต่อไปด้วยนะครับผมผมก็จะลงเหมืองแบบยาวๆเลยนะครับบริหารที่บ้านด้วยนิดนึงนะฮะแล้วก็มาถึงเทศกาลฮาโลวีนนะครับจุดเด่นคือมีสัตว์เลี้ยงขายครับผมชอบตรงนี้แหละนะผมก็จัดมากลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็มาถึงฤดู หนาวแล้วครับ เราต้องปลูกพืชชนิดอื่นแล้วนะครับ ผมก็ซื้อเยอะมากเลยนะครับ แล้วยังดันมีไอตัวสแน็คคูนนะครับมาขวางที่บ้านนะ เราต้องซื้อเบอร์นาน่ามาปลูกให้เขากินนะครับอ่ะผมก็ได้การปลูกชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่แบบมีมูลค่ามากๆนะครับ แล้วก็ผัดลงเหมืองบ้างนะครับ วนกันไปอยู่อย่างนี้นะฮะ ในที่สุดเบอร์นาน่าก็ได้แล้วนะครับ ผมก็จงใจเอาไปให้เจ้าตัวสแน็คคูนนั่นเองนะฮะ แล้วเขาก็หลีกทางให้เราแล้วนะครับ แล้วก็ไปหา Sunite bar มาเยอะๆนะครับ Sunite ore เนาะแล้วในที่สุดผมก็ได้ชุดเกราะมาแล้วนะครับชุดเกราะบางส่วนนะนะ แล้วก็คุณเบอร์นาร์ดเขาก็มาอธิบายนะครับว่าเออช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะต้องมีเอ่อเหมือนกับอาหารบริจาคนะครับสำหรับเมืองเนาะสำหรับคนที่ขาดแคลนเรื่องอาหารในช่วงฤดูหนาวนะครับ เราก็สามารถไปบริจาคได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ขยายฟาร์มด้วยครับ แต่ว่าฟาร์มเนี่ยเออโรงเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันได้มีแค่สี่โรงไงแต่ผมซื้อมาห้านั่นแหละประเด็นนะครับ ในที่สุดผมก็ได้ craft ชุด Sun Knight นะฮะครบเซตสักทีนะครับแล้วก็เลี้ยงสวนแบบเออเลี้ยงสัตว์แบบเปิดนะครับ เราจะได้เก็บแบบง่ายทีเดียวเนาะแล้วก็ใส่อาหารไว้เรียบร้อยนะครับ พร้อมสำหรับการเลี้ยงสัตว์แบบไม่ต้องดูแลแบบระยะยาวนะครับแล้วก็ผลัดมาแบบให้อาหารบ้างเป็นบางทีก็ได้นะครับ แล้วก็ให้อ่าทำซุปเนาะทำซุปสำหรับสำหรับสาธารณะนะครับ แล้วก็ในที่สุดนะครับ ผมก็มาปราบเจ้าเม่นยักษ์นะครับ แต่ว่ารอบนี้คือผมน่าจะบั๊กแหละเลือดไม่ลดเลยนะครับ ผมแทบจะพุ่งเข้าใส่นะฮะเออพุ่งเข้าใส่เม่นเลยไม่กลัวเลยจังหวะนี้ แล้วก็ได้แร่แปลกๆมาเยอะด้วยนะครับ ที่หลุดจากหลังของตัวเม่น แล้วก็ได้เม่นจิ๋วมานะครับน่ารักมากโอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการหาแร่แบบปกติเลยนะครับ หาจนแบบทันนอนไม่ทันเวลาครับตุยไปเกิดที่โรงพยาบาลอีกทีเลยนะฮะ เป็นเป็นช่วงที่โหมการหาแร่มากนะครับ เพราะว่าเราจะต้องแบบรีบๆเนาะรีบๆเออรีบๆจบนะครับ แล้วก็ไปที่ไปเมืองอื่นได้ดิได้สักทีนะครับ แล้วก็ fairy ฮะ fairy คาวนะฮะเออเขาก็มาอวยพรให้เรานะครับสำหรับการอัปเกรด skill เอ่อให้สัตว์ในสวนของเรามีความสุขนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยผลผลิตชุดใหญ่ของผมเนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออเป็นผลผลิตที่ได้เงินมากกว่า หนึ่งแสน บาท แถมชุด Sun Knight ผมก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนี้เนี่ยจะมีการอยู่ที่เมืองเอลฟ์เนี่ยมากขึ้นนะครับ เมืองอื่นๆเนาะเขาเรียกว่าเมืองอื่นๆมากขึ้นละกันนะครับ เออ แล้วก็เคลียร์สวนทำภารกิจหา soul เพิ่มนะครับ เราจะเป็นคนรวยละ <laughs> เรารวยแล้วครับที่เมืองปกติอะนะ เออ ตังหลักแสนก็ซื้อได้เยอะแล้วนะครับ บริจาคอะไรเรียบร้อย แล้วเราก็ใส่อาหารให้แกะของเราเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องมาดูบ่อยๆเนาะ ในเมืองนี้เขาก็จะมีแบบเออแร่ enchant เยอะนะฮะ เราก็จะมาหา soul หาแร่เพิ่มนะครับ การที่จะเข้าเหมืองในเมืองของเขานะครับ เขาก็ต้องใช้กุญแจของเมืองเราอยู่ดีนะครับ เออ แต่เขาของเขาจะมีแบบแร่อื่นๆมาด้วยนะ mana shard นะ อ่า เราเราก็แลกของได้ด้วยนะ เออ แลก pickaxe ก็ยังได้เลยนะครับ อันนี้ก็มาทำภารกิจเพิ่มนะครับ อ่า เป็นเมืองที่แปลกใหม่ดีนะครับ เมืองเอลฟ์เนี่ย เออ แล้วเจอกันซีรีส์หน้าครับ ซีรีส์สองร้อยวันครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ